สวัสดีครับมาพอกับลุงอึดอาดพันล้านนี่แหละครับมื้อนี้ก็ยังอยู่พังโคนอีกครับสิมาเบิ่งที่ดินจัดล็อกขายครับห่างจากทางลาดยางเส้นหลักครับเส้นสองสองนิตโยนั่นละเข้ามาร้อยห้าสิบเมตรครับ เข้ามาในซอยนี่ ก็ฮอดแปลงของเฮาแล้ว แปลงของเฮามีสองแปลงครับโฉนดครุฑแดงนอสสี่จอแล้ว เพิ่นสิขายยกแปลงครับแต่ละแปลงนั้นห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ ที่ยังเป็นป่าอยู่ครับยังบ่ทันถมที่ ไปครับไปเบิ่งแปลงกันครับ นี่ทางเข้ามาแปลงของเฮาก็เป็น ทางคอนกรีตกว้างขวางสะดวกสบายครับ ซื้อเข้ามานี่ก็ร้อยห้าสิบเมตร ก็สิฮอดแปลงของเฮาแล้ว เลยแปลงของเฮาไปอีกก็สิเป็นมูลนิธิเมตตาธรรมครับ แปลงของเฮาที่เพิ่นจะขายก็คือ แปลงนี้ครับยังเป็นป่าอยู่เด้อ ไปเลาะสิบ่สะดวกปานใด แปลงที่แรกนี่มันหกสิบ่เข้าไป สิเข้าไปเบิ่งแปลงที่สองเลยแปลงที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันครับแต่ว่ามีทาง เพราะว่าเพิ่นจัดล็อกมีทางเรียบร้อยครับ เพิ่นจัดล็อกไว้มีทางทุกแปลงครับติดทางทุกแปลง แต่ว่าณเดี๋ยวนี้ยังเป็นป่าอยู่ครับ ไปเข้าไปเบิ่งแปลงกันครับ นี่ครับมาฮอดแปลงของเฮาแล้ว ด้านกว้างนี่สิประมาณจัก ยี่สิบเมตรครับนี่ ด้านกว้าง นั่นครับเห็นลักนั่นแหละครับเนี่ย ลักหัวแดงๆนั่นแหละ ด้านกว้าง ด้านยาวที่ประมาณจักสามสิบเมตร นี่ครับลักด้านกว้าง ประมาณจัก ยี่สิบเมตรครับ แล้วก็มองนี่เพิ่นจงเป็นทางไว้ ทางนี่สิกว้างประมาณจักแปดเมตรครับนี่ อันนี้หลังนั้นจากหลังนั้นมาฮอดหลังนี้สิเป็นทางครับ ทางยาวไปหาทางลาดยางพุ่นเลย แล้วก็ด้านยาว โอ้ครับด้านยาวเนี่ยลักนะอยู่ในปลาวหกนะครับเนี่ย หลักซีเมนต์หัวแดงๆเนี่ย ประมาณจัก ประมาณจะยี่สิบห้าเมตรครับด้านยาว กว้างประมาณยี่สิบยาวประมาณยี่สิบห้าเมตร ทั้งสองแปลงทอกันครับพื้นที่มันเจ็ดสิบเก้าตารางวาทอกัน เป็นโฉนดครุฑแดงนอสซีจอแล้วพร้อมโอน เพิ่นสิขายแปลงละห้าแสนห้าหมื่นบาท ที่ยังบ่ถมที่ยังบ่ปรับสภาพ อยู่ใกล้ๆทางลาดยาง ประมาณจักร้อยห้าสิบเมตร อ่าท่านใดมีแผน อยากมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่าน ก็ ลองลองเข้ามาเบิ่งแปลงนี้ครับ ห้าแสนห้าหมื่นบาท ก็ ใกล้ๆที่ว่าการอำเภอใกล้ๆบิ๊กซีครับ ใกล้ๆโตโยต้าพังโคน ไปมาสะดวกสบาย แปลงที่สองก็สภาพก็เป็นคือกันนี่แหละครับ แต่ว่าก็หกกว่าแปลงนี้เนี่ย บ่ได้เอาเกือบบูดมาเข้าไปบ่ได้ครับ สภาพก็ใกล้เคียงกันนี่แหละสภาพก็แบบแบบเดียวกันนี่แหละ กว้างยาวก็ซ้ำกัน พื้นที่ซ้ำกันราคาซ้ำกันครับมีสองแปลง แปลงนั้นมันหกสิบบ่เข้าไปเบิ่งครับ นะสำหรับท่านใดที่กำลังหาดิน ไว้ได้ปลูกเฮือนปลูกซ่านเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซา อยู่ในเขตอำอยู่ในเขตอำเภอพังโคนครับอยู่ใกล้เมือง อยู่ใกล้บิ๊กซีครับนี่ใกล้ๆบิ๊กซีประมาณจัก ร้อยสองร้อยเมตรนี่ก็ฮอดบิ๊กซีแล้วครับ ใกล้ๆโรงพยาบาล ใกล้ๆที่ว่าการอำเภอพังโคน ไปมาสะดวกสบาย ราคาก็จับต้องได้ครับ ล็อกละ ห้าแสนห้าหมื่นบาท เจ็ดสิบเก้าตารางวา ดินแปลงนี้เหมาะกับ สิเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาครับ อ่าคันสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับเด้อลุงเอือดอาดนี่แหละครับ เบอร์ใหม่ศูนย์เก้าศูนย์สองหกสองแปดสองเก้าเจ็ด ไล่ก็ไล่ลุงอาจยังใส่ไล่เก่าอยู่ครับ อ่าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ